สวัสดี FC ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคีมล็อกนะครับคีมล็อกจะมีแบบ 2 ประเภทนะครับ สังเกตดูดีๆนะ ทางด้านซ้ายนี่จะเป็นคีมล็อกแบบปากตรงนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นคีมล็อกแบบปากโค้งนะครับ แบบปากโค้งนะครับ ปากโค้งนะครับ ทางด้านของทางซ้ายอ่ะคีมล็อกปากตรงอ่ะเอาไว้จับพวกแผ่นเหล็กแผ่นอะไรครับ อุปกรณ์แบบวัสดุที่เป็นแผ่นเรียบๆที่ว่าจับได้เต็มหน้านะครับ แล้วคีมล็อกทางด้านขวานะครับ พวกนี้เอาไว้จับพวก น็อตกลมๆอ่ะท่อแป๊บอะไรแป๊บประปาสี่หุ่นอะไรจับพอดีเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นข้อต่อประปา พวกนี้ก็คือ2อันเนี้ย จะใช้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่คนละงานกันนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นแนวโค้งนะครับ แนวโค้งก็สามารถใช้ บีบกับ ท่อประปาได้นะครับท่อแป๊บเล็กๆอ่ะมันจะจับอยู่ดีกว่านะครับ ใช้จับอยู่ดีกว่านะครับเนี่ย ท่อโค้งอ่ะเวลาบีบไปมันจะ องศาของมันจะจับท่อได้ดีกว่าตัวปากแบนนะครับปากโค้งตัวนี้ครับ สมมติว่ามีข้อต่อแบบเนี้ยเห็นไหม จะเป็นเกลียวก๊อกน้ำแบบเนี้ยเราสามารถใช้ปากโค้งเนี่ยจับมันจะอยู่กว่านะครับถ้าเพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ก็ซื้อมาทั้งสองแบบเลยก็ได้นะครับ คีมล็อกตัวนี้ไม่ใช่ของแพงนะครับ ของถูกๆแหละผมซื้อมาตัวละ100 กว่าบาทเนี่ยตัวไม่ถึง100ก็ได้นะครับเอามาใช้งานนะเล็กๆเบาๆก็ได้นะครับเนี่ยก็หาซื้อกันนะครับเพื่อนๆ